ปัจจัยถัดไปที่เป็นปัจจัยภายในก็อาจจะมีในบางคนที่ ประวัติคนในบ้านมีโอกาสเป็นไทรอยด์อยู่แล้วหรือเปล่าเช่นเป็นพี่น้องท้องเดียวกันหรือว่าเป็นคุณพ่อคุณแม่สายตรง ค่ะถ้าเกิดว่ากลุ่มสมาชิกในบ้านเหล่านี้มีประวัติเป็นมะเร็งไทรอยด์แล้ว แล้วเราก็ตรวจเจอก้อนที่คอพอดีก็แนะนำให้ก็มาตรวจดูหน่อยว่ามันจะใช่ก้อนธรรมดาจริงหรือเปล่าหรือว่ามีโอกาสเป็นมะเร็งด้วย
แล้วคุณหมอเขาวินิจฉัยยังไงคะว่าแบบเฮ้ยก้อนเนี้ยจะเป็นมะเร็งหรือไม่ใช่มะเร็ง
ตรวจร่างกายเลยถ้าลักษณะก้อนที่มาแบบแข็งเป๊กมาแบบแข็งแข็งคลำแล้วแบบตึงๆแน่นๆกดลงไปแล้วแข็งอะไรเงี้ยหรือลักษณะก้อนที่มันใหญ่ๆมากๆค้ำคอออกมาเลยอะไรเงี้ยค่ะทำให้คนไข้อาจจะมีกลืนติดกลืนลำบากอะไรเงี้ยหรือว่ามีเสียงแหบไปแล้วอ่ะเสียงแหบเป็นอาการสำคัญอย่างหนึ่งที่อาจจะทำให้แบบนี่คิดดีไม่ได้อะก้อนนี้คิดแบบธรรมดาไม่ได้แหละ
แล้วก็เป็นโรคที่เจอในผู้หญิงได้บ่อย
ใช่เจอได้บ่อย บ่อยกว่าผู้ชาย3 เท่า
บ่อยกว่าผู้ชาย3เท่านะคะก็เป็นอะไรที่ต้องดูแลสุขภาพแล้วก็เป็นมะเร็งเจอเยอะไหมนะ
ผู้ชายถ้าเจอก้อนที่คอก็อย่าสบายใจนะเพราะว่าโอกาสที่ก้อนที่คอแล้วเป็นมะเร็งไทรอยด์เมื่อไหร่ที่คุณเจอก้อนในไทรอยด์เป็นผู้ชายโอกาสเป็นมะเร็ง จะสูงมากไม่ใช่ก้อนเนื้อธรรมดา
ก็แสดงว่าถ้าเกิดผู้ชายคอโตมีโอกาสเป็นมะเร็งมากกว่าไม่ใช่มะเร็ง
ใช่ค่ะถ้าเจอก็ควรรีบตรวจควรรีบวินิจฉัยอย่าปล่อยให้มันลามไปเยอะ